สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับปิวก็จะมาแนะนำ8มือถือที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทในรุ่นปี 2021 นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe กับอย่าลืมกดติดตามปุ่มในข้างล่างนี้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่า 8 มือถือที่ปิวได้หยิบยกมานี้ครับจะมีสเปคและหน้าว้าวขนาดไหนนะครับไปติดตามชมคลิปกันเลย รุ่นที่ 1 Oppo A15 มือถือรุ่นนี้สวยสะดุดตาด้วยดีไซน์พรีเมียม หน้าจอกระจกแข็งน้ำหนักเบา มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำ หน้าจอใหญ่ ความละเอียด HD มาพร้อมกล้อง AI จัดเต็ม 3 เลนส์ Triple Camera ที่ช่วยทำให้ฟีเจอร์ถ่ายรูปออกมาโดดเด่นอย่างมาก เหมาะสำหรับคนถ่ายรูปในโหมดต่างๆ สเปคของ Oppo A15 กล้องถ่ายรูปมีความละเอียดสูงขนาดภาพสูงสุดที่ 4160 คูณ 3120 พิกเซล บันทึกวิดีโอด้วยความชัดระดับ HD อยู่ที่ 30 เฟรมต่อวินาที ติดตั้งระบบตรวจสอบลายนิ้วมือและจดจำใบหน้า แบตเตอรี่อึด ใช้เล่นเกมต่อเนื่องนานได้ถึง 6 ชั่วโมง 2 vivo Y20 มือถือแบรนด์นี้ราคาไม่แพงที่ขึ้นชื่อเรื่องการถ่ายรูปสวย รุ่นนี้มาพร้อมดีไซน์เรียบหรูไร้เศษสี หน้าจอขอบโค้ง กล้องหน้ามีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซล เหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่โหมดต่างๆ ในขณะที่ฟีเจอร์วิดีโอก็มีความคมชัดสูงเช่นเดียวกัน ส่วนฟังก์ชันต่างๆ ก็ใช้ง่ายไม่ซับซ้อน สเปค vivo Y20 ระบบปฏิบัติการ Android เป็น 10 Funtouch ด้วย OS 10.5 ระบบเปิดและปิดหน้าจออัตโนมัติเมื่อมีการสนทนา เชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธ 5.0 รองรับเทคโนโลยี 3G และ 4G ใช้งานรองรับ 2 ซิมการ์ด 3 vivo Y30 จุดเด่นอยู่ที่คุณสมบัติที่สามารถรองรับไลฟ์สไตล์ด้านต่างๆ ของผู้ใช้งานได้อย่างครบถ้วน มีระบบรักษาความเป็นส่วนตัว ผ่านการตรวจสอบลายนิ้วมือ โหมดถ่ายภาพถือว่าออกแบบมาได้ดีมากๆ มีโหมดค้นหาใบหน้า และปรับแสงสว่างอัตโนมัติ พร้อมลำโพงระบบเสียงแบบสเตอริโอเพื่อเสียงที่ชัดเจน สเปค vivo Y30 กล้องหน้าคมชัด ขนาดภาพสูงสุด 3,120 คูณ 4,160 พิกเซล หน้าจอโหมดถนอมสายตา สามารถปรับจอแสดงผลเพื่อลดแสงสีฟ้า กล้องหน้า HDR สามารถวิดีโอคอลเพื่อสนทนาแบบเห็นภาพได้ รองรับการชาร์จอุปกรณ์ดิจิตอลอื่นๆ เช่น มือถือสมาร์ทวอทช์เชื่อมต่อด้วย Type C USB 2.0 รุ่นที่ 4 Samsung Galaxy A12 สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กแต่สเปคแรงของแบรนด์ Samsung มาพร้อมดีไซน์คลาสสิก หน้าจอกว้างเต็มตา ความคมชัดสูง รองรับการแสดงผลทุกคอนเทนต์ มีกล้อง Live Focus ช่วยในการถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอ สามารถซูมได้มากถึง 10 เท่า แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน สนทนาต่อเนื่องได้ถึง 34 ชั่วโมง สเปค Samsung Galaxy A12 หน้าจอเป็น Infinity V Display กว้างเต็มตา ติดตั้งกล้องสีกล้องหลัง ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล โหมดถ่ายภาพระยะใกล้ด้วยเลนส์ Macro Camera ถ่ายภาพมุมกว้างด้วย Ultra Wide Camera ได้ถึง 123 องศา ระบบ Fast Charging ชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ใช้งานได้นาน รุ่นที่ 5 Samsung Galaxy A31s ใครที่ชอบดูหนังและซีรีส์ผ่านสมาร์ทโฟน รุ่นนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากมีเทคโนโลยี Vivid HD ช่วยให้ภาพออกมามีชีวิตชีวา และยังมีFrame Booster ช่วยให้ภาพกราฟิกต่างๆ สมจริงมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับคนชอบเล่นเกมมือถือ มาพร้อมระบบชาร์จแบตเตอรี่รวดเร็วทันใจ สเปค Samsung Galaxy A31s เทคโนโลยี Vivid HD และ Super AMOLED เพิ่มสีสันคอนเทนต์ให้มีความสมจริง ระบบ Game Booster ทำให้ภาพเคลื่อนไหวอย่างคมชัดและมีชีวิตชีวา ติดตั้งกล้อง Depth ในโหมดถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอ ระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์ ช่วยให้ชาร์จแบตเตอรี่เร็วทันใจ เทคโนโลยีการจดจำลายนิ้วมือช่วยปกป้องข้อมูลและความเป็นส่วนตัว 6 Samsung Galaxy M21 เรียกได้ว่าเป็นมือถือสมาร์ทโฟนราคาไม่เกิน 5,000 บาท ที่สเปคแรงมากๆ สำหรับรุ่นนี้มีหน้าจอความละเอียดสูง มาพร้อมความจุแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ที่อดทนและใช้นาน รองรับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน มาพร้อมระบบจดจำใบหน้าและสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกอุปกรณ์ สเปค Samsung Galaxy M21 กล้องหลักความละเอียดสูง 48 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพคมชัดได้ทั้งในกลางวันและกลางคืน ติดตั้งกล้อง Depth Camera เพิ่มมีความมิติ และช่วยลดสิ่งรบกวนในภาพ บันทึกวิดีโอที่มีความละเอียดภาพระดับ HD และ 4K แบตเตอรี่ขนาด 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็ว 15 วัตต์ เชื่อมต่อบลูทูธ 5 GHz และอุปกรณ์ Type C และ USB 2.0 7 Redmi Note 9 สมาร์ทโฟนหน้าจอกระจกแข็ง ป้องกันรอยขีดข่วน ขนสเปคท็อปๆ มาให้ใช้กันอย่างจุใจ สะดุดตาด้วยดีไซน์ทันสมัย ตัวเครื่องเคลือบนาโนกันน้ำ มีให้เลือกหลายสี กล้องหน้าชัดถึง 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมกล้อง Hot Shot 4 ตัว เพิ่มลูกเล่นด้วยฟีเจอร์เลนส์ macro และเลนส์มุมกว้าง สเปค Redmi Note 9 กล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล ขนาดภาพสูงสุด 8,000 คูณ 6,000 พิกเซล ถ่ายภาพด้วยมุมมองแบบพาโนรามา 118 องศา เปิดระบบนำทางอย่างต่อเนื่องได้นานถึง 16 ชั่วโมง แบตเตอรี่ขนาด 5,020 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วแบบ 18 วัตต์ เชื่อมต่อ Type C USB 2.0 ช่องเสียบชุดหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตร 8. Motorola G9 Play มือถือของต้นปี 2021 ที่น่าจับตามองอีกรุ่น มาพร้อมเทคโนโลยีถ่ายภาพอัจฉริยะ AI Camera ติดตั้งชิปประมวลผลเป็น Snapdragon 662 ที่ช่วยให้การตอบสนองฉับไวลื่นไหล เหมาะสำหรับเล่นเกม อีกทั้งหน้าจอแบบกว้างพิเศษ Max Vision แบบ HD Plus ช่วยให้เห็นภาพแบบเต็มตา สเปคของ Motorola G9 Play เทคโนโลยี Quad Pixel ช่วยให้ถ่ายภาพได้แม้อยู่ในภาวะแสงน้อย ระบบ Hybrid SIM ที่สามารถใส่ซิมการ์ดและ Memory Card กันได้ แบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็ว 20 วัตต์ ระบบเปิดและปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา มีปุ่ม Google Assistant โดยเฉพาะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับปิวก็ได้มาแนะแนว <laughs> ปิวได้มาบอกนะครับ8มือถือที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทในปี 2021 นี้นะครับ ใครถูกใจรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับ ตามช็อปโทรศัพท์ทั่วไปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe กับปิวอย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างนี้เลย อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยากขอโทรศัพท์รุ่น ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย